วิดีโอนี้ก็ตาม request คุณผู้ชมนะครับที่ชวนให้ผมได้ลองดูภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Prey แต่ดูจบแล้วคิดเห็นยังไงเดี๋ยวว่ากันทว่าก่อนจะเข้าเรื่องก็แจ้งเตือน spoil นะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะ ข้อมูลภาพรวมเกี่ยวกับ Prey ที่ผมไปค้นมาเขาบอกว่านี่คือภาพยนตร์เรื่องที่ 5 ที่อยู่ในแฟรนไชส์ของ Predator และถูกจัดให้อยู่ในจักรวาลเดียวกับ Predator เรื่องอื่นๆตั้งแต่ Predator ฉบับปี 1987 Predator 2 ที่เข้าฉายในปี 1990 ซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ในช่วงปี 1997 Predator ฉบับปี 2010 แล้วก็ The Predator ที่เข้าฉายในปี 2018 ก่อนอื่นก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมไม่ใช่แฟน Predator นะครับคือเคยดูมาบ้างผ่านๆฉะนั้นถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดไปต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ เอาล่ะมาพูดถึง Prey กันครับไทม์ไลน์ของหนังเรื่องนี้นับเป็นภาคที่เป็นจุดตั้งต้นให้กับ Predator เพราะมันถูกเซตเวลาเอาไว้ในปี 1719 ณ ที่ราบทางเหนือของทวีปอเมริกา เรียกได้ว่าย้อนไปไกลใช้ได้เลยนะครับ และแน่นอนว่าระยะเวลาที่ผู้กำกับเลือกใช้นั้นย่อมส่งผลต่อฝ่ายมนุษย์อย่างมีนัยสำคัญ เพราะเมื่อต้องต่อสู้กับ Predator ที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากกว่า ผู้ที่เคยเป็นนักล่าอย่างชนเผ่าพื้นเมืองในเรื่องก็ย่อมต้องกลายเป็นเหยื่อแทน ตอนที่ได้เห็น trailer ผมรู้สึกแบบนี้เลยนะครับ นั่นก็คือนี่จะเป็นงานยากของฝ่ายนางเอกแน่นอน มันจึงทำให้เราอยากรู้ว่าท้ายสุดแล้ว มนุษย์ชนเผ่าจะเอาชนะโคตรมหากาฬนักล่าไปได้ยังไง ตัวเอกมีชื่อว่านารูครับ สถานะเพศที่เป็นผู้หญิงก็ทำให้เธอถูกตรีตราจากชนเผ่าและว่าไม่มีทางจะเป็นนักล่าได้ปมในเรื่องอันนี้จึงทำให้เธอฝึกฝนการใช้อาวุธ ฝึกสะกดรอย และก็วิธีการต่อสู้ของตนเองเรื่อยมาผนวกกับทักษะการปรุงยาของเธอก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากแม่ นั่นทำให้นารูจึงมี skill ทั้งฝั่งบทบาทหน้าที่ของผู้หญิงและก็ผู้ชายในคนคนเดียวกัน นารูยังมาพร้อมกับสุนัขคู่ใจอย่างซารีด้วย และนั่นทำให้ตัวละครเอกมีมิติมากขึ้น เพราะเธอไม่ได้ฉายเดี่ยว แต่ว่าเราจะเห็นการร่วมมือกัน และก็ความผูกพันที่เธอมีต่อสุนัขคู่ใจ จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อหญิงสาวดันไปเห็นความเปลี่ยนแปลงบนท้องฟ้าในขณะที่กำลังออกล่าเหยื่อ หญิงสาวเข้าใจไปเองตามความเชื่อของเธอว่ามันคือ Thunderbird แต่ว่าแท้จริงแล้วมันกลับเป็นยานของเอเลี่ยนที่เดินทางมายังโลกเพื่อเปิดสนามการล่าของตนเองเกร็ดความรู้ที่ผมไปค้นมาเขาบอกว่า Predator คือเอเลี่ยนที่มีชื่อสายพันธุ์ว่ายาอุจา ธรรมชาติของมันคือความชื่นชอบในการเป็นนักล่า ทั้งล่าเพื่อความสนุกและก็เกียรติยศครับ Predator สามารถหายใจได้บนชั้นบรรยากาศโลกโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือช่วยเหลือ มี skill ในการอำพรางตัว แล้วก็ยังมาพร้อมกับอาวุธรูปแบบต่างๆ ว่ากันว่าพวกมันใช้โลกมนุษย์เป็นสนามในการล่ามากว่าหลายร้อยปี แล้วก็ยังมีความเชื่อมโยงกับกลุ่ม Engineer ที่ให้กำเนิดเอเลี่ยนสายพันธุ์ Xenomorph อีกด้วย ฉะนั้นถ้าอ้างอิงจาก lore ของเรื่องที่มีรากฐานมาจากนวนิยายก็คงทำให้เราเข้าใจได้ครับว่าทำไม Predator ถึงเดินทางมายังโลกมนุษย์นะครับ ประกอบกับเรื่องราวที่เราได้เห็นใน Prey ที่มันพยายามมากๆในการจัดการเหยื่อครึ่งชั่วโมงแรกของหนังจะเป็นการเล่าบริบทของเผ่าตัวเอกว่าพวกเขามีวัฒนธรรมแบบไหน เป้าหมายของนารูที่ต้องการพิสูจน์ตัวเอง วิถีแห่งการล่าเหยื่อที่ควรคู่ต่อการได้รับการขนานนามว่าเป็นนักล่าโดยสมบูรณ์ การแนะนำตัวละครอื่นๆภายในเผ่าทั้งแม่และพี่ชาย รวมทั้งบรรยากาศของการออกล่าสิงโต การสะกดรอยเพื่อแสดงให้เห็นถึงทักษะของตัวเอก ในขณะเดียวกันนะครับในฝั่งของ Predator เองก็ออกล่าเหยื่อของมันเช่นกันทว่าพฤติกรรมการชำแหละเป้าหมายที่แตกต่างจากสัตว์ทั่วไป มันจึงทำให้นารูสังหรณ์ใจว่าซากของสัตว์ที่ตายอาจจะไม่ใช่ฝีมือของสัตว์ป่า แต่ว่าเป็นนักล่าแบบเดียวกับพวกเธอ และเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่คาใจตัวเอกจนเข้าสู่ 30 นาทีต่อมาในช่วงกลางเรื่องครับ ความสนุกมันก็จะเริ่มขึ้นตรงนี้นี่แหละ เมื่อเราได้เห็น Predator ต่อกรกับสัตว์นักล่าตั้งแต่งูหมาป่าไปจนถึงหมี ถ้าวัดแค่ประสบการณ์ของผมนะครับผมไม่เคยเห็นซีนแบบนี้มาก่อน ใครจะไปคิดว่าเราจะได้เห็น Predator สู้กับหมีกริซลี่แถมยังมีช่วงที่ได้ลุ้นด้วยว่าหมีอาจจะเป็นฝ่ายชนะเลยด้วยซ้ำครึ่งชั่วโมงที่ 2 ของเรื่องจึงสนุกขึ้นน่าติดตามมากขึ้นนะครับและทำให้เราลุ้นว่าตัวเอกกับวายร้ายจะมาบรรจบกันตรงไหน สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ Prey ใช้เวลาปูเรื่องราวของตัวเอกในช่วง 30 นาทีแรก ฉะนั้นคนดูจะต้องอดทนให้หนังพาไปในช่วงต้นนะครับ มันจะราบเรียบไปเรื่อยๆเหมือนน้ำนิ่งๆ แต่ว่าน้ำที่ว่าคือน้ำที่รอเดือด เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูแล้วฟังมาถึงตรงนี้ ผมเชียร์ว่าให้ลองอดทนหน่อยในช่วงแรกนะครับทีนี้มาเข้าสู่ช่วงท้ายเรื่อง ทีมเขียนบทได้หยิบเอากลุ่มนักล่าที่มาพร้อมกับอาวุธปืนมาร่วมซีนด้วย ดูเหมือนว่าแก๊งนี้ก็โดนผลกระทบมาจากการมาของ Predator ด้วยเหมือนกัน พวกเขาเลยตั้งใจจะเอาคืนศัตรูจากต่างดาวผู้นี้ครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมชอบที่เขาเอากลุ่มตัวละครเหล่านี้เข้ามานะ มันทำให้เรื่องราวมีมิติที่กว้างขึ้น ไม่ได้เป็นหนังชาวเผ่าปะทะเอเลี่ยนแบบเพียวๆ แต่ว่ากลับแสดงให้เห็นถึงความอันตรายของศัตรูที่ส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งบนโลก และท้ายสุดในซีนไคลแม็กซ์ก็ถือว่าวางมาดี เป็นช็อตที่ปิดฉากเรื่องราวได้อย่างลงตัว และคงความคลาสสิกของหนังแนวนี้เอาไว้ครับ ใครที่เคยดูเอเลี่ยนดูหนัง Survival Horror มาบ้างซีนไคลแม็กซ์แบบนี้คือต้นตำรับเลยครับ ถ้าวางมาดี ผมว่ามันก็จะทำให้หนังมันมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเสมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญชิ้นสุดท้าย ซึ่งผมก็มองว่า Prey นำเสนอฉากไคลแม็กซ์ออกมาได้ดีทีเดียวเลยครับ ทีนี้นอกจาก Prey ที่วางฉากไคลแม็กซ์มาได้ดีแล้วก็ยังมี Ophtus รุ่นใหม่ ที่วางแบบโครงสร้างแว่นมาได้ดีไม่แพ้กัน นั่นก็คือแว่นในรุ่น Exalted Stainless Steel นะครับที่โดดเด่นในด้านของดีไซน์ที่ประกอบขึ้นโดยไม่ต้องใช้น็อต รุ่นที่ผมใช้อยู่ก็คือ Ophtus Scout ที่มีความเรียบหรู วัสดุเป็น Stainless คุณภาพสูง แต่มีน้ำหนักเบาบิดได้งอได้ทับได้ไม่หัก จุดที่ผมชอบก็คือแว่นใส่สบาย เบาเหมือนไม่ใส่ทำให้เราไม่รู้สึกเมื่อยใส่ได้ตลอดทั้งวันนะครับส่วนเรื่องตัดแสงสีฟ้าก็หายห่วงเลยคุณผู้ชมที่สนใจสั่งซื้อแว่นในรุ่นนี้นะครับสามารถเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ Ophtus ได้เลยนะครับนอกจากนั้นโปรโมชั่นส่วนลด 300 บาท และสิทธิ์ในการลุ้นรับ PlayStation 5 ก็ยังมีต่อเนื่องยาวไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะ แล้วก็ยังลดเพิ่มอีก 100 บาท โดยการใช้โค้ด The Moof ด้วยครับเอาละครับและอีกหนึ่งการวางโครงสร้างการบริหารแบบครบวงจรด้าน IT ก็ต้องคิดถึง Advice เพราะมีทั้งบริการจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวคุณผู้ชมที่กำลังอยากได้อุปกรณ์ IT ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น PC โน้ตบุ๊กเครื่องปริ้น gaming gear หรือว่าไอเทมอื่นๆ ก็แวะเข้าไปเลือกซื้อได้ที่ www.advice.co.th นะครับสำหรับเดือนนี้ทาง Advice ก็ยังมีโปรส่วนลดกว่า 2,300 บาท มีบริการส่งฟรีทั่วไทย และคุณผู้ชมก็ยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof เพิ่มเติมได้ด้วยนะ เอาละครับกลับมาที่ Prey กันต่อมาพูดถึงประเด็นที่ผมไม่ชอบกันบ้างสำหรับผมส่วนที่ผมไม่ชอบและหงุดหงิดใจมากๆเลยก็คือความผิดพลาดของนางเอก คือน้องเก่งตอนซ้อมจัดๆเลยครับคืออย่าให้ซ้อมนะเรียกได้ว่าฝีมือระดับเทพ แต่ว่าพอลงสนามเจอสถานการณ์จริง มันจะมาพร้อมกับความผิดพลาดมากมาย และความผิดพลาดเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นซ้ำๆจนน่ารำคาญครับสายยิงธนูหลุดบ้าง ยิงปืนไม่ออกบ้าง แล้วพอมาผนวกกับความเอาแต่ใจของนาง บางครั้งผมก็มีความรู้สึกเชียร์ฝั่งตรงข้ามนางเอกเหมือนกันนะ คือบทนั้นเขียนมาให้นารูเป็นหญิงสาวชาวเผ่าที่ทำให้คนดูแบบผมเหนื่อยใจกับเธอจริงๆคุณผู้ชมครับ นั่นแหละสิ่งที่ไม่ชอบก็มีแค่เรื่องเดียวครับ ทีนี้นอกจากความรู้สึกที่ไม่ชอบมันก็มีอีก feeling หนึ่งที่ผมนึกขำขึ้นมาเองนะครับ คือช่วงนี้ผมเล่นเกมมือถือบ่อย การได้เห็นบริบทของเรื่องทั้งหมดก็ชวนให้ผมคิดว่า Predator คือตัวละครของผู้เล่นสายเติมเติมจนเป็นปลาวาฬคือแม่งโหดสุดในเซิร์ฟอะอาวุธพร้อมเกราะพร้อม skill แน่นแถมยังหายตัวได้อีก แก๊งนางเอกคือกลุ่มผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นวันแรกจะงงๆระบบนิดนึง แต่ว่าพอปรับตัวได้ก็จะเล่นดีขึ้นทว่าก็ยังสู้กับเบอร์หนึ่งของเซิร์ฟไม่ได้ครับ ส่วนพี่ชายของนางเอกจะอารมณ์ประมาณ pro player จากเกมอื่นมาก่อน แล้วเพิ่งมาทดลองเล่นเกมนี้ใหม่ๆ พี่แกก็จะเล่นโหดหน่อย แต่ก็จะมีข้อจำกัดเรื่องอุปกรณ์ที่แทบจะไม่ได้เติมมาเลย และสุดท้ายก็คือแก๊งพลปืนในช่วงกลางเรื่องนะครับ พวกนี้จะเป็นผู้เล่นที่เล่นมาสักพักแล้ว เติม Battle Pass มาเติมพอประมาณก็เลยไม่โหดมาก แถมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ อาทิตย์หนึ่งอาจจะเข้าเกมสักที พอมาเจอปลาวาฬเข้าไปก็เลยน็อกยกตี้อะไรทำนองนี้ครับ โดยสรุป Prey สำหรับผมก็จัดว่าเป็นภาพยนตร์แอคชั่นฮอ r เรอร์ที่สนุก มีซีนต่อสู้ที่ดีงามนะครับ อาจจะเดินเรื่องช้าหน่อยในตอนเริ่มทว่าช่วงหลังๆ คือมันมาก Predator นั้นทั้งโหด น่ากลัว แต่ก็เท่แบบดิบเถื่อนไปในเวลาเดียวกัน ประกอบกับหนังก็มีฉากหลังในซีนต่างๆ ที่สวยงามครับ มีฉากไคลแม็กซ์ที่ชวนจดจำ และเราจะสัมผัสได้ถึงความทุ่มเทของนักแสดง โดยเฉพาะแอมเบอร์มิดทันเดอร์ที่ใส่เต็มมากๆ แม้ผมจะรำคาญตัวเอกในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าในแง่ของนักแสดงก็ต้องยกให้ความทุ่มสุดตัวของเธอจริงๆครับ เอาละก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเลยครับดูจบแล้วคิดเห็นยังไงกับ Prey กันบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะ ก่อนจากกันไปผมก็ขออนุญาตฝาก The Moof Store เอาไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่กำลังหาขนมอร่อยๆกินระหว่างดูหนังเล่นเกมก็แวะเข้ามาช้อปปิ้งกันได้ และสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Why do you want to hunt?
Because you all think that I can't. I saw a sign in the sky. I'm ready.
Maoi Nita.
There's something out there. I'm coming with you.
You can't.
I'm trying to protect you.
Protect me from what?
It's time.
It knows how to hunt. I know how to survive. Whatever did this, I can kill it.